สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CanonNo หนึ่ง นะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับใช้ชีวิตในค่ายทหารนะครับวันนี้เราจะทำการฝึกสิบตรีกองประจำการนั่นเองนะครับจากพลทหารไปเป็นสิบตรีกองประจำการฝึกแบบไหนฝึกอย่างไรรับชมกันได้เลยนะครับโดยครูฝึกนะครับเขาก็จะประกาศนะครับเบื้องต้นก็คือประกาศให้พลทหารนะครับที่สนใจเข้ารับการฝึกสิบตรีกองประจำการเนี่ยก็ให้มาฝึกได้ที่ลานตรงนี้เลยตอนนี้เขากำลังเปิดฝึกแล้วนะครับอ่าตอนนี้พ่อน็อตก็เข้ามาอยู่ในตรงหน้าลานฝึกเรียบร้อยแล้วนะครับโดยจะบอกกับท่านผู้ชมไว้ก่อนว่าครูฝึกโหดมากและถ้าเราไม่เชื่อไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของครูฝึกเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะเอาปืนยิงเราตุยแล้วก็ออกไปจากแมปได้เลยเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆที่เข้ามาฝึกในแมปนี้ต้องตั้งใจฝึกและก็ตั้งใจเล่นเป็นอย่างมากเลยนะครับโอเคพอคนมาครบแล้วนะครับครูฝึกเขาก็จะล้อมเราไว้ด้วยกรอบสีแดงๆแบบนี้เลยอ่าเพื่อไม่ให้คนนอกเข้ามาวุ่นวายแล้วก็ไม่ให้เราวิ่งออกไปด้วยนะครับเพื่อเข้าโหมดการฝึกแบบจริงๆจังๆเลยอารมณ์ว่าเป็นทหารจริงๆนะครับอ่ายืนรอไป <laughs> ยืนรอมาสักพักหนึ่งอ้าวเฮ้ยทำไมมันเหมือนมันค้างอย่างนี้ทุกคนเหมือนเคลื่อนไหวอะไรอย่างนี้แสดงว่าเราน่าจะหลุดและซวยแล้วครับทุกคนตอนนี้สรุปก็คือว่าหลุดครับท่านผู้ชมโอ้โหรีบไปแต่งตัววิ่งกลับมาเข้าแถวอย่างไวเลยครับโอ้โหเร็วๆครับผมเขาจะฝึกกันแล้วหรือเปล่าพอดีว่ามีแคนนอนอยู่ในแถวด้วยนะครับก็เลยแจ้งครูฝึกว่าพ่อน็อตหลุดนะครับโอ้โหไม่งั้นนะครูฝึกไม่ให้เข้านะครับอ่าอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูฝึกด้วยนะใจดีนะครับอย่างน้อยยังให้พ่อน็อตได้เข้าไปนะครับครูครับผมหลุดครับครูครับ <laughs> ครูครับผมหลุดครับโอ้โชคดีนะครับว่าเขายังให้เข้านะครับอ่าโอเคอ่าเราเข้ามาได้แล้วครับขอบคุณครับครูโอ้โหทุกคนรู้อะไรไหมครับว่าถ้าเราไม่ได้ฝึกเนี่ยมันจะใช้เวลาอีกนานเลยกว่าที่เขาจะเปิดให้ฝึกอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหลุดไปแล้วเนี่ยต้องรีบเข้ามาเลยนะครับและก็รีบแจ้งให้กับครูฝึกได้ทราบด้วยว่าเราหลุดออกไปจากเกมนั่นเองนะครับอ่าโอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เริ่มจริงจังขึ้นมาแล้วครับครูฝึกก็บอกว่าเข้าสู่การทดสอบสมรรถภาพร่างกายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับนายสิบตรีกองประจำการทุกท่านเตรียมกระโดดตบอ่าตอนนี้เวลาที่ครูฝึกสั่งนะครับเราต้องทำด้วยนะเพราะว่า community ของเกมนี้คือการปฏิบัติตามคำสั่งนะครับกระโดดตบยี่สิบครั้งนี่นะครับเราต้องกดปุ่มกระโดดนะครับอ่าหรือว่ากดปุ่ม space bar แต่ว่าเราจะต้องทวนคำสั่งก่อนทุกครั้งนะครับอย่างเช่นครูสั่งว่ากระโดดตบยี่สิบครั้งเราก็ต้องพิมพ์ไปว่ากระโดดตบยี่สิบครั้งแบบนี้นะครับอ่าและในตอนนี้นะครับความเข้าใจของทุกคนที่กำลังรับการฝึกอยู่ก็คือว่านึกว่าครูสั่งแล้วนะครับทุกคนก็กำลังกระโดดกันใหญ่เลยนะครับนี่กระโดดตบนะครับครูบอกว่าเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งยังไม่ได้สั่งเลย เกือบลืมบอกกับทุกคนไปนะครับว่าครูเนี่ยเขาสามารถที่จะออกเป็นคำสั่งเสียงแทนการพิมพ์ได้เขาจะสั่งให้เราบอกว่าหยุดหยุดหยุดนั่นหมายความว่าเราต้องหยุดด้วยนะครับมันจะเป็นคำสั่งเสียงทุกคำสั่งเลยไม่ว่าจะเป็นแถวตรงซ้ายหันขวาหันครูเขาจะสั่งเป็นคำสั่งเสียงหมดเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมถึงกับงงเลยนะครับครูฝึกบอกว่ายังไม่ได้สั่งเลยนะครับอะไรเนี่ย ผมไม่ได้ทำ ผมยังไม่ได้สั่งเลยใจเย็นๆเออโหดมาเลยนะครับ อายิโนโมโตะอายิโนโมโตะครับ ผมยังไม่ได้สั่งเลย <laughs> ตอนนี้มั่วกันแล้วครับทุกคน นะในความเข้าใจนะครับ โอเคครับถ้าครูบอกว่าทำเราถึงจะทำนะครับเราก็พิมพ์ไปเลยครับหนึ่งพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับห้ามพิมพ์เป็นตัวเลขนะหนึ่งแล้วก็กระโดดนะครับสองแล้วเราก็กระโดดนะครับสามแล้วก็กระโดดแล้วเราก็กระโดดไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับจนครบจำนวนที่ครูสั่งนะครับว่าแต่เขาสั่งกี่ครั้งอ่ะพ่อลืมแล้ว <laughs> โดยในระหว่างเรารับการฝึกนะครับเราจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะที่เราจะต้องปฏิบัติตามคำสั่งนะครับและห้าม เอ เอฟ เค ในระหว่างการฝึกเด็ดขาดไม่งั้นครูก็จะเอาปืนยิงเราตุยออกไปจากแมปได้เลยนะครับตรงนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับตามคำสั่งของครูแบบเป๊ะๆนะครับไม่งั้นเราก็จะไม่สามารถที่จะเลื่อนยศได้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะปฏิบัติกันในท่าดันพื้นนะครับครูฝึกเขาก็จะสั่งให้ท่านผู้ชมนะครับดันพื้นกันเดี๋ยวนี้เลยนะครับอ่าแต่ว่าเหมือนเดิมนะนะครับต้องรอครูฝึกสั่งก่อนนะครับ โอเคครับครูฝึกก็จะสั่งว่าประจำที่นะครับดันพื้นสิบห้าครั้งนะครับเราก็ทวนคำสั่งเลยนะครับดันพื้นสิบห้าครั้ง อ่าพอเราทวนคำสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็ต้องรอครูฝึกสั่งคำว่าทำก่อนนะครับจึงจะสามารถปฏิบัติลงมือทำได้ นะครับตอนนี้ไปกันใหญ่แล้วครับ <laughs> ดันพื้นฟรีเลยครับทุกคนนะฮะครูฝึกเขายังไม่ได้สั่งเลยนะครับตอนนี้ครูฝึกเริ่มงงอีกแล้วนะว่าที่ไอ้บอกไปเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ทำไมไม่รู้เรื่องนะครับโอ้โหสุดยอดนะต้องรอเขาสั่งทำก่อนนะครับอ่านี่ผมสั่งยัง เออเออเอาดิเอาดิอุ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วนะยังไม่หยุดอีกนะครับเนี่ย <laughs> ถ้ายังไม่หยุดเนี่ยผมยิงนะเอาแล้วไง อ่าตอนนี้ก็มีประกาศจากผู้บังคับบัญชานะครับบอกว่านายทหารชั้นประทวนให้ไปหน้าค่ายนะครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรานะครับเราก็ฟังครูฝึกที่ใส่แว่นอยู่ตรงหน้าเราอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยครูไปยิงแล้วครูไปยิงแล้วเออครูยังไม่ได้สั่งเลยทำไมรีบทำกันจริงๆมันจะไม่ฟิตกันอย่างนี้ครับสิบตรีกองประจำการชุดนี้เนี่ย คุณผู้ชมครับถ้าครูฝึกสั่งว่าทำนะครับเราก็ปฏิบัติได้เลยนะครับพิมพ์คำว่าหนึ่งนะครับลงไปในช่องแชทแล้วก็ดันพื้นไปหนึ่งครั้งนะครับลงไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับว่าแต่ตอนนี้นะครับธุรการเยอะจริงๆครูสั่งว่าอะไรอ่ะกี่ครั้งอ่ะใครรู้บ้าง ครูให้ทำกี่ครั้ง ลืมอีกแล้วเรา และแล้วท่านผู้ชมครับตอนนี้ครูก็สั่งเรานะครับลุกขึ้นมานะครับอ่าครูก็ชมว่าดีมากนะครับโอ้โห ก็ยังชั่วหน่อยนะครับกว่าจะฝึกผ่านกันไปได้นะเอาละครับท่านผู้ชมท่าต่อมานะครับก็จะเป็นท่าซิกอัพนะครับอ่าเตรียมอ่าครูฝึกสั่งแล้วนะครับเตรียมนะครับอ๋อเราก็เตรียมลงไปเลยนะครับกดท่าซิกอัพท่าที่สองนะครับอ่า ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครูเขาจะสั่งว่าซิกอัพสิบห้าครั้งนะครับเราก็พิมพ์ลงไปได้เลยนะครับในช่องแชทว่าซิกอัพสิบห้าครั้งนะครับเป็นการทวนคำสั่งทุกๆครั้งที่ทำอะไรใน map นี้นะครับถ้าเราได้รับการฝึกจากครูฝึกแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องกด พิมพ์นะครับทวนคำสั่งทุกครั้งก่อนที่จะปฏิบัติแล้วก็ฟังคำสั่งจากครูนะครับถ้าครูสั่งให้ทำเราถึงจะทำนั่นเองนะครับอ่าตอนนี้ครูเริ่มดุอีกแล้วนะครับเขาบอกว่ารีบหรอนะครับครูเขายังไม่สั่งเลยส่วนใหญ่สิบตรีกองประจำการชุดนี้ไม่รู้เป็นไรนะก็คือรีบทุกคนนะครับ <laughs> ครูเขายังไม่ได้สั่งเลยนะครับอ่ารอคำสั่งก่อนนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ทำการซิกอัพเรียบร้อยแล้วนะครับในตอนนี้นะต่อไปนะครับก็จะเป็นการฝึกบุคคลท่ามือเปล่านะครับทั้งหมดพร้อมหรือไม่เราก็บอกพร้อมครับ มาเริ่มกันเลยโอเค พร้อมแล้วครับทุกคนพร้อมเต็มที่เลยครับอ่าตอนนี้นะครับเราก็ฟังคำสั่งเสียงของครูดีๆนะครับ อ่าครูบอกให้หันซ้ายนะครับอ่าฟังเสียง
ซ้ายซ้าย อัน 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 กลับหลังกลับหลังอัน อัน อัน ขวา ขวา อัน อัน ขวา ขวา อัน อัน กึ่งขวา กึ่งขวา อัน
โอเคครับท่านผู้ชมครับเกือบลืมบอกท่านผู้ชมไปนะครับก็คือว่าจริงๆแล้วนั้นนะพ่อทำช่อง YouTube ของ Canon อันนี้นะครับ
กึ่งขวากึ่งขวา
พ่อก็มีอาชีพรับราชการทหารเหมือนกันจะบอกได้เลยว่าฟีลลิ่งในการทำงานการฝึกเหมือนจริงทุกประการเลยครับอ่านะครับและพ่อน็อตเนี่ยก็เคยเป็นครูฝึกทหารมาก่อนด้วยนะครับแต่ปัจจุบันนี้อาจจะยังไม่ได้เป็นครูฝึกอาจจะไปทำตำแหน่งหน้าที่อื่นนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับก็ทำให้ฟีลลิ่งบรรยากาศในการเล่นเกมเนี่ยเหมือนจริงทุกประการเลยนั่นเองนะครับพ่อขอยืนยันเลย
กึ่งซ้าย กึ่งซ้าย อัน
น้องๆที่เข้ามาไม่เคยเป็นทหารมาก่อนหลายคนอาจจะงงว่ากึ่งขวากึ่งซ้ายหันนั้นมันหมายความว่ายังไงคือการหันแค่ครึ่งเดียว
กึ่งซ้ายกึ่งซ้าย
สี่สิบห้า
ตรงหน้า
องศานั่นเองนะครับซึ่งหลายคนอาจจะทำผิดในตรงส่วนนี้นะครับครูเขาก็จะแนะนำในการทำนะว่าทำท่าวันทยาหัตถ์อย่างไรนะครับน้องๆก็กดไปตรงคำว่าวันทยาหัตถ์นะครับมันจะมีท่าลักษณะต่างๆของตัวละครในเกมนี้นะครับเราก็กดไปได้เลยนะ
มือลง มือลง หยุด ซ้าย ซ้ายอัน
โอเคครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราปฏิบัติในบุคคลท่ามือเปล่านะครับการฝึกซิทอัพดันพื้นต่างๆนะครับตอนนี้ครูก็จะพาเราเนี่ยเดินแถวนะครับไปทำการฝึกที่ห้องนะครับห้องเรียนนะครับเป็นห้องฝึกฝนนะภาษาทหารเนี่ยเขาจะเรียกว่าห้องฝึกฝนนะครับในการฝึกทฤษฎีต่างๆเกี่ยวกับความรู้ทางทหารนั่นเองอ่า ท่านผู้ชมครับในขณะนี้นะครับคุณครูเขาก็จะสั่งให้เราเนี่ยทำการเดินแถวตอนลึกนะครับก็คือตอนแถวตอนเรียงหนึ่งนะถ้าภาษาทหารจริงๆเขาจะเรียกว่าแถวตอนเรียงหนึ่งนะครับเดินเข้าไปนะครับยังห้องฝึกฝนนะครับตรงนี้มันจะเป็นสถานที่ location นะครับเดี๋ยวพ่อจะแนะนำอีกทีหนึ่งในแต่ละพื้นที่ของในค่ายทหารนะครับอ่าเราก็เดินเข้าไปที่โรงเรียนทหารราบนะครับศูนย์การทหารราบนะครับอ่าในห้องเรียนตรงนี้เลยเราก็เข้ามาอยู่ในห้องเรียนเรียบร้อยแล้วก็ทำการนั่งประจำที่ได้เลยนะครับพยายามนั่งหน้าไว้หน่อยนะครับอ่าโอเคนะครับอ่าครูก็จะบอกว่านั่งนั่ง ตึกนี้ใช้ทุกครั้งเวลาเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีนะครับนี่เลยนะครับทางทหารจริงๆก็เรียนแบบนี้เหมือนกันนะครับสำหรับพลทหารนะก่อนที่จะเริ่มเรียนนะครับเราต้องมาทำข้อตกลงกันก่อนอ่า นะทุกครั้งที่เรียนนะครับก็จะมีข้อตกลงมีกฎนะครับพ่อน็อตเนี่ยก็เคยเรียนมาก่อนนะครับก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับหนึ่งต้องตั้งใจเรียนตลอดเวลาอ่านะครับจะมัวมากระโดดโลดเต้นในนี้ไม่ได้นะครับอ่าสองหากมีคำถามให้พิมพ์คำว่าขออนุญาตครับถ้าเป็นผู้หญิงก็ขออนุญาตค่ะนะครับอ่าประมาณนี้นะครับสามหากอ่านไม่ทันให้รีบแจ้งทันทีอืมนะครับสี่ท้ายวิชาเราจะมีสอบถามรายบุคคลอ่าจะมีการสุ่มถามนะครับอ่าเพราะฉะนั้นต้องตั้งใจเรียนด้วยนะ เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ควรที่จะ เอ เอฟ เค เด็ดขาดทราบอ่าทหารก็พิมพ์ไปนะครับต่อไปทราบนะครับอ่าอินหน่อยนะพิมพ์ตอบกลับไปหน่อยแบบแข็งแรงนะครับเออนะครับครูบอกเยี่ยม เหมือนบรรยากาศในโรงเรียนทหารจริงๆเลยนะครับพ่อยืนยันเลยพ่อผ่านมาก่อนแล้วนะโรงเรียนทหารก็อย่างนี้เป๊ะๆเลยอารมณ์นี้เลยครับทุกคน ครูขอให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมอ่า <laughs> ให้พร้อมเพื่อการเรียนนะเพราะว่าในวิชาที่เราจะเรียนกันในวันนี้เกี่ยวกับระดับยศของนายทหารชั้นสัญญาบัตรและนายทหารชั้นประทวนระดับยศของนายทหารมีทั้งหมดสองชั้นยศคือนายทหารชั้นประทวนและนายทหารชั้นสัญญาบัตรชั้นประทวนก็คือนายสิบนะครับน้องๆและก็ชั้นสัญญาบัตรเนี่ยก็คือนายร้อยนะครับอ่านายสิบเนี่ยชั้นประทวนเนี่ยมีทั้งหมดแปดชั้นยศนะครับแล้วก็นายทหารชั้นสัญญาบัตรเนี่ยมีทั้งหมดเก้าชั้นยศนั่นเองนะครับอ่าประมาณนี้นะครับที่ครูฝึกเนี่ยเขาจะสื่อสารบอกกับเรานะครับชั้นประทวนนะครับก็คือนายสิบนะก็จะมีตั้งแต่พลทหารสิบตรีกองประจำการและก็สิบตรีสิบโทสิบเอกและก็จ่าสิบตรีจ่าสิบโทจ่าสิบเอกชั้นสัญญาบัตรก็คือนายร้อยนะครับก็คือร้อยตรีร้อยโทร้อยเอกพันตรีพันโทพันเอกนะครับและก็พลตรีพลโทและก็พลเอกนั่นเองนะครับซึ่งในเกมเนี่ยเขาก็จะใช้ชั้นยศประมาณนี้นะครับแต่ถ้ารายละเอียดจริงๆของกองทัพเนี่ยลืมไปก็คืออาจจะมีจ่าสิบเอกพิเศษด้วยนะครับอ่านะครับแล้วก็พันเอกพิเศษด้วยนะครับแต่ว่าพิเศษเนี่ยอาจจะไม่ถูกนับอยู่ในเกมนะครับต่อไปครูจะทดสอบการเรียนรู้ที่เรียนมาทั้งหมดนะครับอ่าครูจะเริ่มถามแล้วนะเอาละครับคำถามเริ่มมาแล้วยศนายทหารชั้นประทวนมีทั้งหมดกี่ขั้นนะครับครูเขาใจดีนะสามารถให้เราช่วยกันได้นะครับช่วยกันตอบได้นะครับก็คือมีทั้งหมดกี่ขั้นเอ่ยอ่าตอนนี้นะครับถูกผิดไม่ว่ากันนะครับมีคนตอบมาแล้วนะครับแปดครับครูนะครับพอน็อตก็พิมพ์สักหน่อยนะ <laughs> โอ้พิมพ์ผิดด้วยนะครับอ่าถูกผิดไม่ว่ากันนะครับแปดครับอ่าทุกคนก็ช่วยกันตอบนะครับว่าแปดชั้นยศนั่นเองนะครับอ่า คำตอบที่ถูกคือแปดนั่นเองโอ้โหสุดยอดเลยครับเก่งมากเลยครับทุกคนโอ้โห และต่อมานะครับยศทหารชั้นสัญญาบัตรมีทั้งหมดกี่ขั้นให้ช่วยกันนะครับอ่าก็คือเก้าชั้นยศนั่นเองนะครับมีเก้ายศนะอ่าสำหรับชั้นสัญญาบัตรก็คือตั้งแต่นะครับร้อยตรีเลยนะครับผู้หมวดผู้กองนะครับผู้พันนะครับตรงนี้นะครับไปจนถึงชั้นนายพลเลยนะอ่าครูก็บอกว่าดีมากนะครับอ่าน้องๆสงสัยตรงไหนเกี่ยวกับเรื่องของยศทหารนะครับก็สามารถพิมพ์มาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับพ่อเนี่ยรู้จักยศเป็นอย่างดีเลยแหละครับอ่าครูก็บอกว่าถูกต้องครับนะครับโอเคละตอนนี้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับต่อมาก็จะเป็นการเรียนการสอนรอบสุดท้ายแล้วนะครับคือการแต่งกายของทหารนั่นเองอ่านะครับชุดรักษาการเนี่ยก็จะมีการแต่งกายดังนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือนะครับจะต้องมีชุดฝึกพรางแขนสั้นนะครับใส่หมวกเบเล่แล้วก็สายเก่งนะครับอ่านะครับชุดชุดของกองรักษาการก็คือคนที่เข้าเวรนะครับแล้วก็ชุดพรางประกอบเครื่องสนามนะครับก็มีการแต่งกายดังนี้นะครับอันนี้ก็คืออาจจะเป็นชุดพรางปกตินะครับก็คือเสื้อลายพรางแขนยาวนะครับแล้วก็หมวกเหล็กแล้วก็สายเก่งนั่นเองนะครับก็เป็นอันจบหลักสูตรครับครูฝึกเนี่ยเขาก็จะสอนเราเพียงแค่นี้นะครับเขาก็จะให้เราลุกออกจากห้องนะครับแล้วก็ออกไปทำการถ่ายรูปได้เลยนะครับและในนี้นะครับน้องๆคือยศเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้อัพเลยทีเดียวนะครับอ่ายังไม่ได้อัพเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องรอประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับอ่ากว่าจะได้ยศเป็นสิบตรีกองประจำการนั่นเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปทวงยศกับครูฝึกหรือใครนะครับเดี๋ยวอีกประมาณสองวันทำการก็จะมีการเพิ่มยศให้กับเราด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเลื่อนขั้นจากพลทหารไปเป็นสิบตรีกองประจำการนะครับมีรายละเอียดประมาณนี้คือพ่อไม่อยากจะตัดคลิปไปเยอะมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอยากจะให้เห็นถึงรายละเอียดของขั้นตอนทีละขั้นตอนไปทีละสเต็ปไปเลยว่าจากพลทหารไปเป็นสิบตรีกองประจำการเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับก็เป็นการฝึกประมาณนี้นั่นเองนะครับน้องๆคนไหนอยากมาเล่นด้วยกันก็แอดเพื่อนมาได้นะครับพ่อบอกเลยว่าแบบนี้นะครับเหมือนค่ายทหารที่พ่อทำงานอยู่จริงๆเลยครับทุกคนสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับรออัพยศแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ